สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอาจคึกหน่อยนะครับ โอเค วันนี้อาจมีเสียงโทรทัศน์อะไรนิดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วย โอเค วันนี้เราก็จะมาทำลิฟต์กันนั่นเอง โอเค วิธีการนี้มันง่ายมาก นี่เลยครับ นี่ command block แล้วก็ป้ายแบบไหนก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็ ปุ่มนะครับ ไฟเจ้าไฟแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ไม่ว่าครับ เจ้าไฟแบบนี้ก็ได้ glowstone ก็ได้ แต่ผมไป sea lantern ดีกว่า ง่ายกว่านะครับ ต่อไปประตูแบบไหนก็ได้ แล้วก็บล็อกแบบไหนก็ได้นะครับ โอเค เรามาทำกันเลยดีกว่า โอเค <laughs> ไม่พูดละ โอเค เราก็จะต่อบล็อกไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำประตูไว้แบบนี้ เป็นประตูลิฟต์นะครับ โอเค ทำไป นี่ ได้ละ ได้แบบนี้นะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ ต่อบล็อกไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ sea lantern ไว้ตรงแบบนี้ โอเค แล้วก็อย่างนี้ ปึ๊บ <laughs> นะ โอเค ทำแบบนี้ต่อไป ใส่เหมือนเดิมแล้วก็ใส่ sea lantern ไว้แบบนี้ อุ้ยผิดที่นะครับ นะครับ โอเค พอได้ ในลักษณะแบบนี้แล้ว เติมบล็อกอีกนิดนึงตรงนี้ ทำไปนะ โอเค อีกบล็อกหนึ่ง โอเค แล้วก็ทำพื้นสีไหนก็ได้นะครับ ผมเอา birch ก็แล้วกัน ไม้ birch นะ โอเค เอาไม้ birch ดีกว่า ง่ายกว่า นะ ง่ายกว่า ทำ birch โอเค แล้ว เอาตั้งบล็อกผิดก่อน ขออภัยนะครับ โอเค ได้แบบนี้แล้วเนี่ย เอาประตูเดียวแล้วกัน ง่ายกว่า โอเค พอได้แบบนี้แล้วเราก็ใช้ birch เนี่ย ทำพื้นนะครับ หรือว่าเอาบล็อกอะไรก็ได้แต่ทำพื้นให้ได้แบบนี้ วันนี้ก็ทำลิฟต์3ชั้น นะครับ มันก็จะดูง่ายหน่อย แต่มันก็จะ <laughs> เข้าระดับยากแล้ว แต่สำหรับผมมันง่ายนะครับ ง่ายมาก เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาต โอเค ได้แบบนี้แล้ว เราก็จะ ไปดูข้างนอก โอเค ดู <laughs> บรรยากาศหน่อย โอเค แล้วก็ ใช้ command block ปึ๊บ แปะแบบนี้ ปึ๊บ 2 ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะ โอเค สีแดงขึ้นจำไม่ได้ โอเค ใส่ไว้แบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ พิมพ์ ต้องการดูนะครับ ชั้น2คือตรงไหน เราอยากได้ตรงไหนนะครับ นี่ อยากได้ตรงนี้ 58867 นะครับ จำไว้ ครับ TP at P เดี๋ยว เมื่อกี้อะไรนะ ลืม เดี๋ยว โอเค เราอยู่ตรงนี้ก็ 58867 ครับผม พิมพ์ไป 588 แล้วก็ 67 นั่นเอง โอเค อันนี้ชั้น3นะครับ ยังไม่ทำก่อน เพราะว่ามันจะยากขึ้นระดับไปอีก โอเค เราจะลองทดสอบกันก่อน เดี๋ยวติดป้ายไว้ก่อน กันลืม 3 2 โอเค กดไป มันก็จะขึ้นว่า you have been teleport to 58.50 8.00 67.50 นะครับ ก็ได้ในลักษณะแบบนี้เอง โอเค ทำอีก เพื่อเราก็จะได้ลงไปชั้น1กับ ชั้น3นั่นเอง แล้วก็ขึ้นไปกับชั้น3โอเคนะครับ ดูกันเลย ผมได้ศึกษาวิธีการสร้างลิฟต์แล้ว อันนี้ผมคิดมาเองเลยไม่ได้แบบ โอเค ทำประตูไว้ตรงนี้ โอเค นะครับ แล้วก็เนี่ย ทำเป็นพื้นนะครับ โอเค แล้วก็วาง sea lantern ไว้แบบนี้ อันนี้ดูง่ายหน่อย <laughs> ดูง่ายไปหน่อย ยังไม่ถึงกับระดับ god มากนะ อันนี้ก็ระดับโปรเฉยๆ จริงๆผมจะตัดสินใจทำลิฟต์น้ำ แต่มันดูแบบกากเกินไปก็เราเอาไว้เทพหน่อย โอเค ใช้ command ตรงนี้ โอเค ปึ๊บปึ๊บ ได้แบบนี้ เราก็ อันนี้ก็ ติดป้ายว่า 3 เราจะได้รู้ชั้น อันนี้ 1 นะครับ แบบนะ ขออนุญาตแป๊บ โอเค TP at P นะครับ แล้วก็ TP at P โอเค ก็อันนี้นะครับ ลงไปชั้น1 เราต้องการตรงไหน เอาชั้น1ก่อน ชั้น3ไว้ค่อยว่ากัน ชั้น1เราต้องการแบบนี้ก็ 58467ครับผม พิมพ์ไป 58467 58467โอเค ได้ละ ได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ได้นะครับ ต่อไป กดเลย เห็นไหมครับ You have been to teleport to 58.50 4.00 67.50 นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้เลย ดีเยี่ยม โอเค กดไปชั้น2ก่อน ชั้น3ยัง ดู <laughs> แบบมันนิ่งนะ นิ่งหน่อย ต่อบล็อกไปเหมือนเดิมเหมือนกับที่เราทำชั้น1 โอเค ง่ายละ ง่ายละ <laughs> ง่ายละ ต่อไปชั้น3ครับผม ชั้น3เราก็จะอยู่ตรงนี้ไง ทำบล็อกไว้อย่างนี้ เอา sea lantern ไว้แบบนี้ จะดูง่ายมาก โอเค อยู่แบบนี้ 58 12 67 นะครับ 58 12 67 58 อะไรนะ 58 12 67 ใช่ 58 แล้วก็วรรค 12 แล้วก็วรรคอีกที 67 โอเค ได้ละ ง่ายนะครับ easy easy very easy โอเค เดี๋ยวเราจะทดสอบกันก่อนนะครับ เชลไปชั้น1แป๊บหนึ่ง โอเค ชั้น3นะครับ ปึ๊บ ได้ละ โอ้ นิดเดียวเองอะ <laughs> ง่ายละ โอ เค แล้วก็ ทำไว้แบบนี้นะครับ ของเงียบแป๊บนึงนะครับ โอเค โอเค มาต่อ sea lantern วางไว้แบบนี้เหมือนเดิมกับที่เราทำกัน ชั้น1กับชั้น2 ต่อบล็อกไปเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ คนอื่นเข้ามาแล้วแบบ ลิฟต์กว้างดิ โอเค บรรทุกได้หลายคน โอเค นะ เริ่มกันต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ พิมพ์ไป TP at P เหมือนเดิมครับผม แล้วก็ ทับ วรรค TP แล้วก็วรรค at P โอเค แล้วเรา ไปดูกันนะครับ นี่ ตรงนี้เราอยากได้ตรงนี้ก็ 58867 นะ ไอ้วิชั่น2 1 58867 ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ ตึ๊บ 58867 588 867 โอเค ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ชั้น1 58467 นะครับ พิมพ์ไป 58467 นะครับ มันขึ้นในลักษณะแบบนี้ได้ คุณต้องไปการตั้งค่าก่อน แล้วก็ไปเปิดมันนะครับ โอเค เดี๋ยวปิดบล็อกก่อน <coughs> โอเค แล้วก็ปิดมันซะ ปิดหลังคาไว้ เฮ้ย เดี๋ยว ทดสอบนะ อันนี้ชั้น2 1 โอเค ทดสอบไปชั้น2ก่อน ได้ละ โอเคเลย เหมือนเดิมเป๊ะ อ้าว ลงมา เพื่อ โอเค ชั้น3อ้าว ผิด <laughs> ชั้น3ละ โอเค เต็งเอา แล้วก็ปิดหลังคาซะ ขอตัดฉากนะครับ โอเค ต่อกันนะครับ เราจะมาทดสอบกันเลย โอเค เปิดประตูเข้าไปในลิฟต์กัน นี่ เราต้องการชั้นไหนไปชั้น2ปึ๊บ โอเค กดได้ ชั้น3ปึ๊บ โอเค กดได้ละ ชั้น2ปึ๊บ ชั้น1โอเค ได้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ 11 นาที คลิป 11 นาทีนะครับ ก็ใครชอบดูคลิปนี้นะครับ ก็ กดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยกดติดตามให้ คนติดตามมากๆเลยนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ